มีคอมเมนต์จากคิดว่าเป็นพวกเด็กด้อมส้ม ดูถูกภาษาอังกฤษของคุณพีระพันธุ์คอมเมนต์ว่า English poor ผมก็เลยเขียนโน้ตเอาไว้ แล้วอีกคนหนึ่งไปเม้นอยู่บน YouTube ช่องหนึ่ง ชมพิธาว่า you speak good but dinosaurs in Thailand aren't understand ฮ่าฮ่าฮ่าผมก็เลยเอาทั้งสองโน้ตนี้มาประจานว่าเนี่ยเด็กด้อมส้ม ที่ว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ใช้ภาษาอังกฤษผิดหน้าไม่อาย แล้วก็มีคนไปกดชอบ สิบสาม สิบแปด คนนี่ผมก็แบบก็น่าจะเป็นพวกที่ว่าประมาณว่าความรู้ระดับเดียวกัน รู้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ดูถูกคนอื่นเขาเป็นเรื่องที่น่าตลกมาก วันนี้ก็เลยเอามาสอนเป็นภาษาอังกฤษ แนะนำให้พวกเราได้ดูกันนะครับ แล้วก็อยากเอาของพวกคนโง่อวดฉลาดมาให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะครับ ว่าภาษาภาษาอังกฤษนะถ้าไม่รู้จริงก็อย่าไปว่าเขาเหมือนสองคนเนี้ยไม่ได้รู้จริงอะไรเลย แล้วมันตำหนิคนอื่นที่ตัวเองเนี่ยโชว์โง่ออกมาตัวเบ้อเริ่ม ก็เลยว่าเราแวะเวียนกลับมาดูภาษาอังกฤษกันนะครับโอเค ก็จากข้อผิดพลาดที่ผมดูไปก็คือทั้งสองโน้ตนี้จะเป็นข้อผิดพลาดในเรื่องของการใช้คำคุณศัพท์ การใช้คำวิเศษ อันอีกอันหนึ่งก็คือการใช้โครงสร้างประโยคปฏิเสธ ก็เป็นประมาณว่าความผิดพลาดที่จะเจอกันค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับผมโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษานะครับโอเค อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำคุณศัพท์นะครับ หลักการใช้ของการการใช้คำคุณศัพท์นั้นภาษาอังกฤษอ่านว่า adjectives ส่วนคำนามภาษาอังกฤษอ่านว่า nouns นะครับคำคุณศัพท์นั้นมีหน้าที่ในการบอกลักษณะของคำนามนะครับ ดังนั้นวิธีจำง่ายๆก็คือให้เราจำว่าคุณศัพท์ขยายนาม วิธีใช้เบื้องต้นก็คือ คุณศัพท์ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังมัน แบบที่สองอยู่ในรูปโครงสร้างประโยค มีประธานขึ้นมา แล้วก็มีกริยาเชื่อมโยง แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ กริยาเชื่อมโยงมีทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ซึ่งผมได้แบ่งเป็นส่วนเอาไว้แล้วนะครับ สามตัวแรก appear look seem ก็คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็น อันที่สอง be ซึ่งก็ที่เรารู้จักกันว่า verb to be เป็นอยู่คือนะครับ และตัวที่สามก็คือ become go grow get turn ทั้งห้าตัวนี้นะครับ แปลว่ากลายเป็น ตัวต่อไป feel แปลว่ารู้สึก ตัวต่อไป prove แปลว่าพิสูจน์ว่ามีลักษณะ remain หรือว่า stay แปลว่าคงสภาพ ตัวต่อไป smell แปลว่ามีกลิ่น sound มีเสียงหรือเป็นเสียงที่มีความคิดเห็น taste มีรสชาติ ในกลุ่มตรงนี้บางตัวยังสามารถเป็นกริยาการกระทำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอละไว้ไม่กล่าวถึงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรายาวขึ้น คลิปนี้ผมอยากจะคุยอะไรที่เกี่ยวกับจุดบกพร่องที่เจอในสองเม้นนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการใช้แบบที่หนึ่งนะครับคำคุณศัพท์ขยายนามที่อยู่ข้างหลังมัน ตัวอย่างเช่น big tree ต้นไม้ใหญ่ English man ชายชาวอังกฤษ red car รถสีแดง clean room ห้องที่สะอาด beautiful house บ้านสวย interesting job งานที่น่าสนใจนะครับไอตัวที่เป็นคำคุณศัพท์ adjectives ผมได้ทำเป็นตัวเอียงเอาไว้ให้เราสังเกตดู adjective ขยายนามที่อยู่ข้างหลัง เมื่อเรารู้กฎนี้แล้ว เราก็จะรู้ว่าการใช้คำว่า English poor อย่างนี้ถือว่าผิด เพราะว่า poor เป็นคำบอกลักษณะว่าไม่มีคุณภาพที่ดี ดังนั้นเราควรจะเอาคำว่า poor มาขยาย English กลายเป็น poor English มีโน้ตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคำว่า English เป็นได้ทั้งคำนามและคำคุณศัพท์ ถ้าหากว่าแปลว่าภาษา นั่นก็คือทำหน้าที่คำนาม เหมือนในการใช้แบบในตัวอย่างตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็นคำคุณศัพท์นะครับ adjective มันก็จะมีความหมาย แปลว่าสัญชาติชาวอังกฤษ ก็จะกลายเป็น English ขยาย man เหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างแบบที่สองนะครับ การใช้คุณศัพท์กับคำนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค โดยมีกริยาเชื่อมโยงคั่นเอาไว้ตัวอย่างประโยคนะครับ This tree is big ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ The man is English ผู้ชายคนนี้เป็นชาวอังกฤษ The car is red รถคันนี้สีแดง This room smells clean ห้องนี้มีกลิ่นสะอาด The house looks beautiful บ้านหลังนี้ดูมีลักษณะที่สวย The job sounds interesting งานนี้ฟังดูน่าสนใจ ก็ผมทำเป็นตัวแสงเงาเอาไว้ตรงที่กริยาเชื่อมโยงนะครับ เช่น is ประโยคที่ หนึ่ง ประโยคที่ สอง ประโยคที่ สาม ประโยคที่ สี่ smell ประโยคที่ ห้า looks และประโยคที่ หก sounds กริยาเหล่านี้ผมทำเป็นแสงเงาเอาไว้ให้เราได้สังเกต แล้วก็ตัวเอียงเหมือนเดิม เหล่านั้นคือคำคุณศัพท์ จะมีโน้ตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตรงเป็นเรื่องของหลักการเขียนนิดหน่อยคำว่า poor English นะครับอาจจะใช้ได้ในบทสนทนาทั่วๆไป ในแบบที่ไม่เป็นทางการนะครับ เหมือนเวลาเราคุยกันเองกับเพื่อน ก็คือเราจะเข้าใจกันนะครับ แต่โดยบริบทแล้วถ้าเราต้องการความหมายที่เหมาะสมกว่า แล้วก็ถูกต้องไวยากรณ์กว่านะครับ เราควรจะใช้คำว่า poor knowledge of English มากกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ He has poor English เขามีภาษาอังกฤษไม่ดี หรือ His English is poor ภาษาอังกฤษของเขาไม่ดี เราควรจะใช้เป็น He has poor knowledge of English เขามีความรู้ภาษาอังกฤษที่ไม่ดี หรือ His knowledge of English is poor ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษของเขาไม่ดี ที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าคำว่า poor English บางครั้งเราสามารถแปลเป็นอีกนัยยะหนึ่งได้ว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ของเขาอ่ะเขาไม่ได้อ่อนแอหรอก แต่เขาใช้ภาษาอังกฤษแบบหยาบคาย ไม่มีความพิถีพิถันอะไรอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเขียนอย่างเป็นทางการ หรือเราจะเขียนเพื่อสอบเอาคะแนนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้แบบ knowledge of English จะดีกว่านะครับ
จะร้องไห้หรือจะหัวเราะ จะสุขหรือจะเสียใจ ให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น ถึงใครจะว่าจะแคร์ไปทำไม
หยุดไปเลยไม่ต้องมาถามหยุดไปเลยไม่ต้องมายุ่ง จะตกต่ำหรือจะรุ่งให้มันเป็นไป
This in the place, hitting funky strings and bass to save your face and have a taste of the brand new lines, y'all, and kicking rhymes.